โอ้โหขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันเดี๋ยวไว้มาเจอกันโอ้โห โอ้ยรางวัลป่าลงมาใหม่กัน ป่าลงมาต้องเต้น ขอบคุณครับขอบคุณครับรางวัล ครับผม
ลูกเสียวหัวเขาสนใจเรือ
ลูกสาวสนใจอะครับ
ง่า
ไหนอะครับ
โอเคป่ะ
โอเคครับ
เรียกพ่อสิลูก
คุณพ่อ
เบาไป
คุณพ่อ ลูกสาวคุณพ่อผู้จัดการร้าน ได้เปล่าได้เปล่า อ๋อ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ได้ทานเลยครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
พอดีเป็นโปรโมชั่นของทางร้านค่ะสั่งครบ 2,000 บาทได้รับราเมงก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะแต่พอดีคุณพ่อเขาสั่งไป3โปรอะค่ะ
สามโปร คุณพ่อ
คุณพ่อนี่ค่ะ
ไม่คุณพ่อ
ไม่ใช่ค่ะคุณพ่อค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่คุณพ่อ
ไม่ใช่ค่ะ
สามโปรอะครับ
ใช่ค่ะ3โปรค่ะ
มีตั้ง11สาขาเนี่ย ไปได้ครับไปได้ อยากมาไหมมีสาขาไหนบ้างเหรออยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ละประดังกันตังสงขลาสมิลาภูเก็ตอร่อยเอ็ดและกระบี่บินไปโกลกวกมาเลบานอนและกลับมากินกิวกีเต้ มาได้ครับมาได้ไม่แพงไม่แพงเนื้อเขาดีนำเข้าจากญี่ปุ่นครับของแท้เลย มีหลากหลายมีหลากหลายพี่ แซลมอนก็มีแซลมอนมีไข่ปลาไข่ปลาแซลมอน
รับอะไรดีครับลูกค้า
พี่ผมไม่ได้เลี้ยงงูแล้วครับ <laughs> ใช่พี่เนื้อไม่ได้เพาะแล้วครับเพราะว่าเพาะไม่ทันพี่ งูเหลือมงูเหลือมมาเหรอพี่
มีเนื้องูเหลือมไหม
งูเหลือม
มีแต่เนื้อหมูครับ
ก็เสียดายเหมือนกันพี่อ้าวแต่ได้ข่าวว่าพี่เพาะฟาร์มหมาเลยพี่
มีเนื้อหมานำเข้าด้วยเหรอ
ออกลูกเยอะไหมพี่
ร้านเรามีแต่เนื้อวัวครับผม
ผม
เนื้อวัวนำเข้าครับ
หมาพี่พันธุ์อะไรนะพี่ อะไรนะบูลลี่
เอานี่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 
พี่อเมริกันนะอเมริกัน
กลับบ้าน
ครับผม
ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งนะพี่นะแต่มาได้พี่นี่ มีวันนี้เดี๋ยว
ของได้แล้วครับ
เก็บเงินที่ลูกชายไว้นะ
ได้ค่ะ
สั่งครบ 2,000 รับฟรีราเมงก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวหอมๆ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความ <laughs> ของช่อง สามารถกดปุ่ม Super Thanks ตรงนี้แล้วเลือกจำนวนเงินได้เลย ขอบคุณนะครับ